เจ้าไม่ใช่เอาอะไร
อันนั้นมันโคราช
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
คุณบัวขาว
นี่มันเชียงใหม่
ว่าว่าภาษาลาวดิ
สวัสดีครับวันนี้ครับเฮาสิมาอ๋อตอนนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ในศูนย์เอ่อสร้างของ
สะอาดสะ
อาณาจักรของสร้างของสุรินทร์ครับตัวนี้เป็นล้อมไปด้วยป่าอ้อยป่าต้นไม้หลายครับหลายชนิดวันนี้เฮาจะได้มาเรียนรู้กันสร้างแล้วก็มาพาน้องเป้สุดหล่อของเฮานี่ครับน้องสวัสดีครับ
น้องเป้ต้องไปยืนตรงกลางใกล้
สวัสดีครับน้องเปียสิมาสิมาพาพาเพื่อนๆมา เรียนรู้กับชุมชนที่อ่าฟานช้างเพิ่นอยู่เลี้ยงช้างนะ
ๆใช่
ให้เขาฮู้ว่าจังหวัดสุรินทร์มีหยังแหน่มื้อนี้เฮาก็สิมาเริ่มต้นเกี่ยวกับสร้างก่อนสิมาอ่าเลี้ยงช้างโดยเขาเรียกว่าชูชิช้างให้ปล่อยช้าง ให้สารอาหารช้างแล้วก็ เดี๋ยวก็สิพาไป ท่องเที่ยวหลายๆหม่องของจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปบ้านคุณบัวขาวนำเนาะไปบ้าน
ครับ แม่นครับ
ไปบ้านพี่บูด้วย
บ้านพี่บัวบ้าน
ใช่ครับ จะพาน้องเปเพิ่นสิไปงมกุ้งครับ
ภาพ
กุ้งธรรมชาติ กุ้งสำแขน
ใช่เปล่า
สำแขนแนว
กุ้งสำแขน แม่ละกุ้งสำลงภาพในกุ้งใหญ่เนาะ
สำแขน ครับ ไปครับไป
บายบาย
ไป
เดี๋ยวเราจะกันตอนบ่าย.